ชุดที่ 1 ข้อ 1 ถึง 20 1 อ้ายอ้ายรักชอบ 2 ปาปาแปด 3 ป้าปะป้าปะพ่อ 4 เปยจือเปยจือถ้วยแก้ว 5 เป่ยจิงเป่ยจิงปักกิ่ง 6 เปิ่นเปิ่นเล่ม 7 ปูเคอฉีปูเคอฉีไม่ต้องเกรงใจ 8 ปู้ปู้ไม่ 9 ใช่ใช่ผักกับข้าว 10 ฉาฉาน้ำชาใบชา 11 ชื่อชื่อกิน 12 ชูจูเชอชูจูเชอรถแท็กซี่ 13 ตาเตี้ยนหัวตาเตี้ยนหัวโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ 14 ต้าต้าใหญ่ 15 เตอะเตอะของ 16 เตี่ยนเตี่ยนโมง 17 เตี้ยนหนาวเตี้ยนหนาวคอมพิวเตอร์ 18 เตี้ยนชื่อเตี้ยนชื่อโทรทัศน์ 19 เตี้ยนหญิงเตี้ยนหญิงภาพยนตร์ 20 ตงสิตงสิสิ่งของ ชุดที่ 2 ข้อ 21 ถึง 40 21 โตโตทุกคนล้วนทั้งหมด 22 ตูตูอ่าน 23 ตุ้ยปู้ฉีตุ้ยปู้ฉีขอโทษ 24 ตัวตัวมาก 25 ตัวเฉาตัวเฉาเท่าไหร่ 26 เอ๋อจือเอ๋อจือลูกชาย 27 เอ้อเอ้อสอง 28 ฟ่านเตี้ยนฟ่านเตี้ยนร้านอาหารโรงแรม 29 เฟยจีเฟยจีเครื่องบิน 30 เฟินจงเฟินจงนาที 31 เกาซิ่งเกาซิ่งดีใจ 32 เก้อเก้ออันคนลูกเล่ม 33 กงจั่วกงจั่วทำงาน 34 ฮั่นหวี่ฮั่นหวี่ภาษาจีน 35 เห่าเห่าดีโอเคตกลงได้ 36 เฮ่าเฮ่าวันที่หมายเลข 37 เฮอเฮอดื่ม 38 เหอเหอและกับ 39 เหินเหินมาก 40 โฮ่เมี่ยนโฮ่เมี่ยนด้านหลัง ที่ 3 ข้อ 41 ถึง 60 41 หุยหุยกลับครั้ง 42 หุ้ยหุ้ยเป็นสามารถ 43 จีจีกี่เท่าไหร่ 44 เจียเจียบ้านครอบครัว 45 เจี้ยวเจี้ยวชื่อเรียก 46 จินเทียนจินเทียนวันนี้ 47 จิ๋วจิ๋วเก้า
3
48 คายคายขับ ขับรถ เปิด ก่อตั้ง 49 ข้านข้าน ดู มอง อ่าน 50 ข้านเจี้ยน ข้านเจี้ยน เห็น มองเห็น 51 ไขว้ไขว้หยวน ชิ้น ด้วยกัน 52 หลายหลาย มา ขอ เอา 53 เหล่าซือเหล่าซือคุณครู 54 เหลอะเหลอะแล้ว 55 เหลิงเหลิงหนาว 56 หลี่หลี่ใน 57 หลิงหลิงศูนย์ 58 หลิวลิ่วลิ่วหก 59 มาหมะมาหมะคุณแม่ 60 มะมะไหม ไหม คำถาม ที่ 4 ข้อ 61 ถึง 80 61 ใหม่ใหม่ซื้อ 62 เหมยกวนสิเหมยกวนสิไม่เป็นไร 63 เหมยโย่เหมยโย่ไม่มี 64 หมี่ฟ่านหมี่ฟ่านข้าวสวย 65 หมิงเทียนหมิงเทียนพรุ่งนี้ 66 หมิงจื่อหมิงจื่อชื่อ 67 หน่าหน่าไหน 68 หน่าหน่าที่ไหน 69 หน้าหน้านั่น หน้าหน้าที่นั่น 70 เหนอะเหนอะล่ะ 71 เหนิงเหนิงสามารถได้ 72 หนี่หนี่คุณเธอ 73 เหนียนเหนียนปี
3
74 女儿女儿ลูกสาว 75 朋友朋友เพื่อน 76漂亮漂亮สวย 77 苹果苹果แอปเปิ้ล 78 七七เจ็ด 79 钱钱เงิน 80 前面前面ด้านหน้า ที่ 5 ข้อ 81 ถึง 100 81 ฉิงฉิงเชิญได้โปรดขอร้อง เลี้ยง 82 ชุ่ยชุ่ยไป 83 เร่อเร่อร้อน อุ่นให้ร้อน 84 เหรินเหรินคน 85 เร่นฉือเร่นฉือรู้จัก 86 ซานซานสาม 87 商店商店ร้านค้า 88 ช่างช่างบนขึ้น 89 ช่างอู่ช่างอู่ตอนเช้าสายสาย 90 เฉาเฉาน้อย 91 谁谁ใคร 92 什么什么อะไร 93 十十10 94 时候时候เวลาที่ตอนที่ 95 是是เป็นใช่คือ 96 书书หนังสือ 97 水水น้ำ 98 水果水果ผลไม้ 99 睡觉睡觉นอนหลับ 100 说说พูด ชุดที่ 6 ข้อ 101 ถึง 120 101 说话说话พูดคุย 102 四四สี่ 103 岁岁อายุขวบปี 104 他他เขาผู้ชาย 105 她她เขาผู้หญิง 106 太太มากเกินไป 107 天气天气อากาศ 108 听听ฟัง 109 同学同学เพื่อนนักเรียน 110 喂喂ฮัลโหล 111 我我ฉัน 112 我们我们พวกเรา 113 五五ห้า 114 喜欢喜欢ชอบ 115 下下ลงล่างใต้ตก 116 下午下午下午ตอนบ่าย 117 下雨下雨ฝนตก 118 先生先生คุณผู้ชาย 119 现在现在ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ปัจจุบันนี้ 120 想想อยากคิด ชุดที่ 7 ข้อ 121 ถึง 140 121 小小เล็ก 122 小姐小姐คุณผู้หญิง 123 些些เล็กน้อยบ้าง 124 写写เขียน 125 谢谢谢谢ขอบคุณ 126 星期星期สัปดาห์ 127 学生学生นักเรียน 128 学习学习เรียน 129 学校学校โรงเรียน 130 อีอีหนึ่ง 131 อี้เจียนอี้เจียน เล็กน้อย 132 อีฟุอีฟุ เสื้อผ้า 133 อีเชิงอีเชิงหมอ 134 อีเวียนอีเวียน โรงพยาบาล 135 อีจื่ออีจื่อ เก้าอี้ 136 โยวโยวมี 137 เย่เย่ เดิน เดือน พระจันทร์ 138 จ้ายเจี้ยนจ้ายเจี้ยน ลาก่อน 139 จ้ายจ้าย กำลังอยู่ที่ 140 เจิ่นเหมอเจิ่นเหมอ อย่างไร ชุดที่ 8 ข้อ 141 ถึง 160 141 เจิ่นเหมยย่าง เจิ่นเหมยย่าง เป็นอย่างไร 142 เจ้อเจ้อนี่ เจ้อเจ้อที่นี่ 143 จงกัวจงกัว ประเทศจีน 144 จงอู่จงอู่ ตอนเที่ยง 145 จู้จู้ อยู่อาศัย 146 จัวจื่อจัวจื่อ โต๊ะ 147 จื้อจื้อ ตัวอักษร 148 จัวเทียนจัวเทียน เมื่อวาน 149 จั่วจั่ว นั่ง 150 จั่วจั่ว ทำเล่น 151 ปะปะเถอะสิ 152 ป๋ายป๋าย สีขาว 153 ป่ายป่าย ร้อยจำนวน 154 ปังจู้ปังจู้ ช่วยเหลือ 155 เป้าจื่อเป้าจื่อ หนังสือพิมพ์ 156 ปี่ปี่ กว่าเปรียบเทียบ 157 เปี๋ยเปี๋ย อย่า 158 ฉางฉาง ยาว 159 ช่างเกอช่างเกอ ร้องเพลง 160 ชูชู ออก ที่ 9 ข้อ 161 ถึง 180 161 ชวนชวน สวมใส่ 162 ซื่อซื่อ ครั้ง 163 ฉงฉง จาก 164 ชั่วชั่ว ผิด 165 ตาหลานฉิวตาหลานฉิว เล่นบาสเกตบอล 166 ต้าเจียต้าเจีย ทุกคน 167 เต้าเต้า ถึง ไปที่ 168 เตอะเตอะ ได้ 169 เติ่งเติ่ง รอ 170 ตี้ติตี้ติ น้องชาย 171 ตี้อีตี้อี แรก อันดับที่หนึ่ง 172 懂懂เข้าใจ 173 对对ถูกต้อง 174 对对กับ ต่อ 175 房间房间ห้อง 176 非常非常มาก 177 服务员服务员บริกร พนักงานต้อนรับ 178 高高สูง 179 告诉告诉บอก บอกกล่าว 180 哥哥哥哥พี่ชาย ชุดที่ 10 ข้อ 181 ถึง 200 181 给给ให้ 182 公共汽车公共汽车รถประจำทาง รถเมล์ 183 公司公司บริษัท 184 狗狗หมา สุนัข 185 贵贵แพง อันทรงเกียรติ 186 过过เคย ผ่าน ฉลอง 187 还还ยัง ยังด้วย 188 孩子孩子เด็ก ลูก 189 好吃好吃อร่อย 190 黑黑สีดำ 191 红红สีแดง 192 欢迎欢迎ยินดี ยินดีต้อนรับ 193 回答回答ตอบ 194 火车站火车站สถานีรถไฟ 195 机场机场สนามบิน 196 鸡蛋鸡蛋ไข่ไก่ 197 件件ชิ้น ตัว ลักษณนาม 198 教室教室ห้องเรียน 199 姐姐姐姐พี่สาว 200 介绍介绍แนะนำให้รู้จัก ชุดที่ 11 ข้อ 201 ถึง 220 201 进进เข้า 202 近近ใกล้ 203 就就ก็ ทันที 204 觉得觉得รู้สึก 205 咖啡咖啡กาแฟ 206开始开始เริ่ม 207考试考试สอบ 208可能可能อาจจะ 209可以可以สามารถได้ 210课课บทบทเรียน 211快快เร็วใกล้จะ 212快乐快乐มีความสุข 213累累เหนื่อย 214离离ห่างจาก 215两两สอง 216路路ถนน สาย รถเมล์ 217旅游旅游ท่องเที่ยว 218卖卖ขาย 219慢慢ช้า 220忙忙งานยุ่ง ยุ่ง ชุดที่ 12 ข้อ 221 ถึง 240 221 เมาเมาแมว 222 เหม่ยเหม่ยทุกข์ 223 妹妹妹妹น้องสาว 224 เหมือนเหมือนประตู 225 หนานหนานผู้ชาย 226 หนินหนินคุณ ท่าน 227 หนิวหน่ายหนิวหน่ายนมวัว 228 หนุ่ยหนุ่ยผู้หญิง 229 ผังเปียนผังเปียนด้านข้าง ข้างข้าง 230 เผ่าปู้เผ่าปู้วิ่งเป็นจังหวะ 231 เพียนอี่เพียนอี่ราคาถูก 232 เพี้ยวเพี้ยวตั๋ว บัตร 233 ชีจื่อชีจื่อภรรยา 234 ฉี่ฉวงฉี่ฉวงตื่นนอน 235 เชียนเชียนพัน จำนวน 236 เชียนปี่เชียนปี่ดินสอ 237 ฉิงฉิงปลอดโปร่งแจ่มใส 238 ชุ่ยเหนียนชุ่ยเหนียนปีที่แล้ว 239 ร่างร่างยอมให้ อนุญาตให้ 240 ชื่อชื่อวันพระอาทิตย์ วันอาทิตย์ ชุดที่ 13 ข้อ 241 ถึง 260 241 ช่างปานช่างปานทำงาน เข้างาน 242 เชินถี่เชินถี่ร่างกาย สุขภาพ 243 เชิงปิ้งเชิงปิ้งป่วย เป็นไข้ 244 生日生日วันเกิด 245 时间时间เวลา 246 事情事情เรื่องราว 247 手表手表นาฬิกาข้อมือ 248 手机手机มือถือ 249 送送ส่ง มอบให้ 250 虽然但是虽然但是แม้ว่า แต่ว่า 251 它它มันสัตว์สิ่งของ 252 踢足球踢足球เตะฟุตบอล 253 题题ข้อ โจทย์ 254 เที่ยวอู่เที่ยวอู่เต้นรำ 255 ว่ายว่ายนอก 256 หวานหวานจบ เสร็จ เสร็จสิ้น 257 หวานหวานเล่น เที่ยว 258 หวานช่างหวานช่างตอนเย็น ตอนกลางคืน 259 เว่ยเฉินเหมอเว่ยเฉินเหมอทำไม 260 เว่นเว่นถาม ชุดที่ 14 ข้อ 261 ถึง 280 261 问题问题ปัญหาคำถาม 262 西瓜西瓜แตงโม 263 希望希望หวังว่า 264 洗洗ซัก ล้าง 265 小时小时ชั่วโมง 266 เซี่ยวเซี่ยวหัวเราะ 267 ซินซินใหม่ 268 ซิ่งซิ่งแซ่ นามสกุล 269 ซิวสิซิวสิ พักผ่อน 270 เฉ่เฉ่หิมะ 271 หยานเซ่อหยานเซ่อสี สีสัน 272 เหยียนจิงเหยียนจิงตา นัยตา 273 หยางโร่หยางโร่เนื้อแพะ เนื้อแกะ 274 เย่าเย่ายา 275 เย่าเย่าจะ ต้อง จะต้อง ควร 276 เย่เย่ก็ ด้วยเช่นกัน 277 อีเซี่ย อีเซี่ย สักครู่ 278 อี้ฉี่ อี้ฉี่ ด้วยกัน 279 อีจิง อีจิง แล้ว 280 อี้สึ อี้สึ ความหมาย ความเห็น ความสนุก ชุดที่ 15 ข้อ 281 ถึง 300 281 อินเว่ยสัวอี่ อินเว่ยสัวอี่ เพราะ จึง เพราะว่า ดังนั้น 282 อิน อิน มืดครึ้ม 283 โหยวหย่ง โหยวหย่ง ว่ายน้ำ 284 โย่เปียน โย่เปียน ด้านขวา 285 หวีหวี ปลา 286 เหวียนเหวียน ไกล 287 วิ่นต้ง วิ่นต้ง ออกกำลังกาย 288 จ้ายจ้าย อีกครั้ง มากขึ้นอีก 289 เจ่าช่าง เจ่าช่าง ตอนเช้า 290 จ้างฝู จ้างฝู สามี 291 เจ่าเจ่า หา ค้นหา 292 เจอะเจอะ อยู่ แสดงการทำอย่างต่อเนื่อง 293 เจินเจิน จริงจริง 294 เจิ้งจ้าย เจิ้งจ้าย กำลัง อยู่ 295 จือเต้า จือเต้า รู้ 296 จุ่นเป้ย จุ่นเป้ย เตรียม เตรียมตัว 297 จื้อสิงเชอ จื้อสิงเชอ จักรยาน 298 โจวโจว เดิน ไป จากไป 299 จุ้ยจุ้ย ที่สุด 300 จั่วเปียน จั่วเปียน ด้านซ้าย